เราจะไปไหนกันวันนี้
เอานั่น
ฮะ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปไปไหนจ้า
ไปทุ่งดอกกระเจียวตอนบ่ายๆนี่นะเราจะไปดูบรรยากาศทุ่งดอกกระเจียวว่าเป็นจังไงนู่นดูสวข้างหลังนู่นเต็มเลยนู่น พาสวไปเที่ยววันนี้
มันจะมีหมอ
เดี๋ยวไปถึงป่ากระเจียวเราจะ
พาโซไปนี่ใช่
เออพาสวไปสวอยากไปเที่ยวป่ากระเจียวว่าจะไปเก็บดอกกระเจียวมาต้มจิ้มน้ำพริก
มีคันเด้ออยู่บ้าน
เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
Let's go
ไปเลย
นี่รถไฟ
จ้าถึงทางเข้าแล้วจ้า
มันทำมันยังไง
เขา
มันเขาเองเนี่ยนี่
โอ้มีดอกกระเจียวด้วย
มันเขาบังเลยเนี่ย ถ่ายรูปถึงแล้ว
เนี่ยมันไม่ถึงเลย นี่ถึงแค่ทางเข้า
ถ่ายรูปก่อนแล้ว
ดอกกระเจียวแมน
เนี่ย
ออกเร็วนี่นะเต็มเลยไหมเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยอย่างงามเลยเนี่ยเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวหาวันจอด
ทางเข้าจ้า
แอมไว้ช่างเอสซื้ออะไร
ซื้อลูกชิ้นกับน้ำ
นี่ทางเข้า
แล้วก็โค้ก
ป่ากระเจียว ข้างทางก็จะมีของขายต่อไปเราจะพาขึ้นเขากันไปเลยไปเลยไปเลย โอ้เขาชันที่หายเลย
แล้วก็ส่งกดตรงกดนี้นี้ นี่นี่แล้วก็กดส่ง แล้วก็รอถ้ามีขึ้นก็ส่งไปถ้าไม่มีขึ้นก็ส่งไป อย่าไปแย่งคุณตำรวจ
บรรยากาศเย็นเอเย็นหรือเปล่า
ไม่คือ
อ้าวจะไปไม่ถึงไหนแล้วเย็นอ่ะ
ถ้าไปพวกเมือง ตะก้อนออกไปหย่อนหลายนะแล้วไปเนี่ยนะจ๊ะ ไอ้ตั้งยาพวกหน้ามาได้ตะก้อนอ่ะ
ก่อนเข้าก่อนเข้าเสียเสียเสียคนจังหวัดเลย
บอกแล้วว่าฟรีเขาก็เชื่อ เสียคนสี่สิบ
คนละสี่สิบบาทเสียค่าเข้า หกสิบบาทหกสิบหกสิบ อายุหกสิบไม่ต้องเสียไหม
เออฮะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แม่มันตกมาตอนเย็น
ข้างบนน่ะมันไม่ร้อนโอ้เสื้อผ้าเพียบเลยยาย
ถึงแล้ว
ข้างบนก็รอด
โอ้ยซื้อไปกับเปลี่ยนแม่
อ้าวเก็บไปเบิ้งแป๊บก็ใช้น้ำเปล่าซักดิ
มานี่แหละน้ำเนี่ย
แกก็ไม่ต้องซักก็ใส่อย่างนั้นแหละ
ไม่ต้องมาหรอกสลัดเลย
ใช่ไม่ต้องซักสลัดสลัดนุ่งเลยใส่ใส่กับตากแดดพอ
เนี่ย ว่าไงนี่ ค่ะจอดไปทางไหนดีคะไม่เคยมา เอาเถอะนะ ค่ะขอบคุณค่ะ จอดข้างในไหน
เนี่ยดอกกระเจียวขายซื้อปลูกอะ
เรามาถึงทุ่งดอกกระเจียว อุทยานแห่งชาติป่าหินงามกันแล้วเด้อวันนี้พาสวมาเที่ยว จักเดือนเป็นไหนเดือนนี้ก่อนฉันแล้วหนึ่ง ดอกกระเจียวงามงาม แต่ตอนนี้เรายังไม่ขึ้นเขาคุณยายมาหาดูดอกกระเจียวก่อน โอ้ยดอกขาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ ร้านค้าเพียบ นู่นก็จะเป็นรถที่แบบว่าให้บริการ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่ ดูแลกัน ขึ้นรถดีกว่า
นั่งหลังเด้อ
เออแม่นั่งหลัง บัตรขึ้นรถสามสิบบาท
อ้าว
ฮะ เอาเนี่ย ยี่นางก็เด็กน้อยแหละ
นั่งหลังก็ถ่ายรูปมาเห็นได้จะเห็นหลังก็ดิ
การนี่มันปากดีเลยเนาะ
คือพ่อไงเนาะวันนี้
เราขึ้นรถราง มีมัคคุเทศก์น้อยด้วยนะ ไปเราจะฟังมัคคุเทศก์กันวันนี้
สวัสดีค่ะแห่งทิวทัศน์สวยรวยป่าใหญ่ มีช้างหลาย ดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษสุดยอดผ้าไหมพระใหญ่สมัยทวารวดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยวิมลพามี เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มาจากโรงเรียนตรีประชาพัฒนาศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ วันนี้นะคะจะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามค่ะ
ใบมันใบที่กลางลง
เต็นท์ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะ ที่ต้องการมาสัมผัสหมอกในยามเช้าพระอาทิตย์ตกในยามเย็นนะคะ ก็สามารถนำเต็นท์ของท่านมากางที่บริเวณนี้ได้เลยค่ะ โดยจะเสียค่าเช่าที่นะคะท่านละ สามสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าหากท่านใดนะคะที่ไม่ได้นำเต็นท์จะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาท และ สี่ร้อยสามสิบ บาทแบบมีเครื่องนอนค่ะ ป่าดิบแล้งนะคะ เป็นป่าไม้ไม่ผลัดใบจะเขียวชอุ่มตลอดทั้งปีเลยค่ะพืชชั้นบนนะคะจะปกคลุมไปด้วยกาบตะแบกไทรยางนาและตะเคียนหินค่ะพืชชั้นล่างนะคะจะกล้าหวายค่ะ สัตว์นะคะจะเป็นสัตว์จำพวกเล็กจำพวกน้อยค่ะ เช่นกระรอกกระแตกระต่ายป่าและสัตว์เลื้อยคลานทั่วไปเลยค่ะ
โอ้ยดอกกระเจียวยังงาม
สามแยกด้านหน้านะคะจะเป็นสามแยกตัววายค่ะ แยกไปทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นทางไปลานหินงามค่ะ แยกมาทางด้านขวานะคะ จะเป็นทางไปผาสุดแผ่นดินทุ่งดอกกระเจียวและลานหินหน่อค่ะ โดยเรานะคะจะพานักท่องเที่ยวไปที่ผาสุดแผ่นดินก่อนค่ะ มือนะคะจะเป็นลานหินหน่อค่ะ ลานหินหน่อนะคะ จะมีหินอยู่สามหมวดหินด้วยกันค่ะ ได้แก่หมวดหินภูพานหมวดหินพระวิหารและหมวดหินภูกระดึงค่ะ หินนะคะจะมีอายุราวๆประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบ ล้านปีค่ะ อยู่ในยุคจุลศิกไทรแอสซิกหรือว่ายุคไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ นะคะเป็นป่าไม้ผลัดใบ พืชชั้นบนจะปกคลุมไปด้วยต้นเต็งต้นลางตะแบกไทรยางนาและตะเคียนหินค่ะ พืชชั้นล่างนะคะจะปกคลุมไปด้วยไผ่เพ็กหญ้าเพ็กหญ้าคาและหญ้าหวายค่ะ สัตว์นะคะจะเป็นสัตว์จำพวกเล็กจำพวกกระแตกระต่ายป่าและสัตว์เลื้อยคลานทั่วไปค่ะ ส่วนสัตว์จำพวกใหญ่นะคะทางอุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเราได้อพยพไปไว้ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาที่จังหวัดลพบุรีแล้วค่ะ โดยถ้านักท่องเที่ นะคะมองจากผาสุดแผ่นดินลงไป ก็จะเห็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาอยู่ด้วยค่ะ ค่ะ ดอกกระเจียวค้นพบทั่วโลก หกสิบห้า สายพันธุ์ พบในประเทศไทย สามสิบ สายพันธุ์ และพบในอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม สี่ สายพันธุ์ค่ะ ได้แก่ดอกกระเจียวดิน ดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวขาว และดอกกระเจียวโพสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองค่ะ ที่นักท่องเที่ยวเห็นนะคะ จะเป็นดอกกระเจียวโพสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นักท่องเที่ยวไปนะคะคือผาสุดแผ่นดินค่ะ ผาสุดแผ่นดินนะคะ มีความสูงอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบหก เมตร อยู่ติดกับสามภาคด้วยกันค่ะ ได้แก่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือนะคะ จะอยู่ติดกับอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคกลางอยู่ติดกับอำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี และภาคอีสานนะคะ อยู่ติดกับอำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิค่ะ ขณะนี้นะคะรถรางของเราใกล้เคลื่อนที่เข้าสู่ลานจอดรถแล้ว ขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ตรวจสอบกระเป๋าสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากรถค่ะ หากนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะ ต้องการสมทบทุนทุนการศึกษาให้กับยูวามาคุเทศ ก็สามารถมาหยอดได้ที่ปล่องด้านหน้าได้เลยค่ะ
อ้าวขยอดยอด
ไอ้ร้านแต่ไม่มีเป็นพันเลย
ต่อไปเราก็จะพาผู้สูงอายุ
นี่ไม่มีดอกค่ะข้างบนข้างบน
เดินขึ้นเขากันเด้อ นู่น
เห็นไหมน่ะขวามือ
นี่
ทิศที่เขียวฝั่งขวาเออเห็นไหมทิศที่เขียวเห็นไหมเนี่ยเออตัวนี้เห็นไหมข้างบนข้างบนห้านี่น่ะ
เออคนหลายเด้อช่วงนี้ ไม่ร้อนเด้อยู่ข้างบนเขานี่ บรรยากาศเย็น
ทิศนี้ไม่น่ามีแล้วอันนี้ไม่ใช่อันนี้มีมีผสมไหม
ไปจ้าเราจะพาไปดู ผาสุดแผ่นดินกันอันดับแรก นี่ผาสุดแผ่นดินดินแดนสามภาคอีสานกลางเหนือ
เอาสี่ร้อยห้าสิบปกติขายแปดร้อยเอาสี่ร้อยห้าสิบก็พอ
โอ้วันนี้คนเยอะจัง โอ้ เราถึงแล้ว โอ้ ผาสุดแผ่นดิน คนหลายแท้ ช่างเอถ่ายรูปทำไม
ใครไม่รู้นะครับผมดิวดิวไว้คนเดียวเลย
ตัวนี้ก็เรียกว่าผาสุดแผ่นดิน สูง สูงริ้วเลย อืม ตกนา เฉียวนา เฮ้ยเย็นดีเนาะ
ไปหาหน่อไม้
นั่งนั่งโคตรคืออะแอม ลมโคตรเย็นอ่ะเลย พามาดูวิว โอ้ สูง โอ้ยตอนนี้เราก็
ฉันผ่านบ้านแกก็ไม่เห็น
พาสุดแผ่นดินเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะไป ทุ่งดอกกระเจียวกัน
โอ้ยแวะแวะซื้อเบียร์แวะซื้อเบียร์
ตอนนี้ก็เหนื่อยละเหนื่อยหลาย
เนี่ย
บรรยากาศสวยมากแต่ดีนะบรรยากาศเย็น
โอ้โหจะอยู่บ้านดอกแบบ
นี่นู่นนู่นนี่พามาดูนี่สามคนนู่นเด้อ พามาเที่ยวกับพากันหาแต่เฮ็ดนู่นน่ะ อยากได้เฮ็ดเขาจะดิน มีไหม ไม่มีเลย อดเลย
รู้เองทีมงานมาไง
นี่ไงไปดิเดินไปนู่น
นู่นหนักมาไกลขึ้นไปทีนี้
แล้วก็ตอนตรงนู้นเราก็ไม่ต้อง แล้วเราจะไปเดินเดินสะพานที่มันมีดอกกระเจียวหลายๆน่ะ โอ้ย แต่คือก้อยเหนื่อยเถอะละ <laughs> เหนื่อยกันยัง เห็นไหมเดินเดินตรงแถวเลยห้ามแตกแถวด้วย <laughs> ห้ามแตกแถว โอ้เหนื่อยค่ะนี่เนาะ ไป เดินต่อ ตอนนี้เราจะเดินมาถึงอันนี้แล้วทุ่งดอกกระเจียวแล้วเขามีป้ายบอกเลยนะ มีป้าย โอ้ยไกลมาก แต่ก็คุ้มนะสวยมากเลยไปจ้ะไปจะพาไปดูตอนนี้อันนี้คือเส้นทางทุ่งดอกกระเจียว ตอนนี้เราอยู่ คุณอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่คุณอยู่ตรงนี้ ต่อไปเราก็จะเดินลงไป นู่นสะพานเขามีสะพานให้เราเดินด้วย แต่ตอนนี้รอ รอผู้สูงวัยก่อนผู้สูงวัยยังไม่ทันมาเลยกำลังเดินมาอยู่ตรงนู้น ผู้สูงวัยกำลังสงสัยกำลังกินหาหน่อไม้อ่ะ เอออันนี้ไปแล้วเนี่ย
ไป
ตัวฉกาจไปละหนึ่งไปเดิน โอ้ยวิวตรงนี้ก็สวย ตรงนี้ตรงนี้ดอกกระเจียวยังไม่ค่อยมีเลยเนาะ อ้าว อ้าวเจอขอทาน โอ้ยขอทานมันนางคือแท้ หาเฮ็ดแล้ววันนี้ ห้ามลงทุ่งนะจ้าตรงนี้น่ะ ดีเนาะมันไม่ค่อยร้อนเนาะ
จะรออย่าลงเร็วนะจ๊ะ มีเบรกนะจ๊ะ
ตรงนี้จะมองเห็นวิวนู่นทุ่งกังหันลมแถวบ้านเอง
ไปถ่ายเลิกไปถ่ายวิดีโออะไรก็ได้
สวยมาก ฮะ <laughs> แข่งแต่คนแถว ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวเอาตรงนี้ที่เยอะที่สุดที่เข้ามาดูกัน สวย แล้วตรงนี้ก็วิว วิวดีด้วยสูง